สำหรับช่วงนี้อยากให้ทุกท่านมาร่วมแสดงความยินดีกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทยที่กำลังสร้างชื่อยังต่างแดน อย่างสบู่ FLI Bright Soap สบู่สมุนไพรที่ตอบโจทย์ปัญหาผิวพรรณด้วยส่วนผสมของสมุนไพรชั้นยอดมากถึง เก้า ชนิด หลังจากไปเปิดตลาดมาหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ค่ะกำลังก้าวเข้าสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นอย่างประเทศจีน วันนี้เราเลยขอตามมาชมการถ่ายคลิปเพื่อนำไปโปรโมทที่ประเทศจีนของผู้บริหารหนุ่มเจ้าของแบรนด์ FLI Bright Soap กันค่ะ
วันนี้แบรนด์สบู่ FLI และครีมกันแดด FLI ของเรามาถ่ายคลิปเพื่อทำโปรโมทสินค้าของเรากับทางประเทศจีน ในเว็บไซต์เถาเป่าและตู่อินครับ วันนี้นะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยยอดขายสบู่ FLI เนี่ยมียอดขายที่เยอะมาก ทางเราก็เลยมาทำคลิปโฆษณาเพื่อไปทำการตลาดในประเทศจีนครับ และที่สำคัญครับสบู่สมุนไพรของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ได้รับการยอมรับและดี เราจึงอยากนำสิ่งดีๆ ไปทำตลาดในประเทศจีนครับ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าดีใจมากๆเลยนะครับ ที่คนจีนนั้นมีความชื่นชอบสมุนไพรไทยเป็นอย่างมาก และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ และตอนนี้นะครับที่เราทำตลาดแล้วเนี่ยแล้วมีการตอบรับที่ดีมากๆ ก็คือเพื่อนบ้านครับประเทศลาว รวมไปถึงพม่าแล้วก็เวียดนามด้วยครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็ยังมีความคิดที่จะขยายตลาดไปทางแถบยุโรปและอเมริกาด้วยครับ ทุกท่านนะครับที่สนใจสบู่ FLI นะครับ ในปัจจุบันนี้เรามีช่องทางในการจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็คือออนไลน์ สามารถเข้าไปค้นหาดูได้ในทางออนไลน์เลย รวมไปถึงเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็คือพี่น้องชาวลาวนะครับ เราทำตลาดในลักษณะออนไลน์ รวมไปถึงร้านค้าขายส่งในประเทศลาวนะครับ ต่างประเทศนะครับในประเทศจีนเน่ยเรามีช่องทางก็คือเถาเป่าและตู่อิน และในอนาคตนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังจะทำตลาดไปก็คือในเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม ครับสำหรับพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ อยากจะแนะนำสบู่สมุนไพร FLI เพราะสมุนไพรของไทยเนี่ยมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองใช้นะครับ ลองใช้ดูครับ